เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ท่านคุณอานะครับ แล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็ทุกท่านที่อยู่นี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านนะครับ ก็ รอวันนี้มาประมาณ1 ปีแล้วครับ เนาะวันที่จะรู้สึกว่าทำงานมา30 กว่าปี คิดว่า ท่านก็คงรู้สึกเหมือนผมนะว่าเราหมดหน้าที่แล้ว หมายถึงว่า รับราชการมาทำงานเต็มที่ตลอด ก็คิดว่า หมดหน้าที่แล้วก็ควรจะเป็นหน้าที่ของรุ่นน้องๆต่อไปนะครับ ผมรู้สึกมาปี2 ปีเนี่ยครับว่าเราหมดหน้าที่แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าเกษียณแล้วก็จะไม่ช่วยนะครับ ก็ แต่มันคงไม่เหมือนเดิมเนาะก็ก๊อกแก๊กแก๊กแก๊กไปทำ ทางจังหวัดจะให้ผมช่วยอะไรผมก็ยินดีนะครับ แต่คงทำเหมือนเดิมไม่ได้ เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วนะครับ ถึงแม้ใครจะชมว่าเรายังเด็กอยู่ แต่เรารู้ตัวดีว่าเราไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ผมก็เชื่อว่าทุกท่าน เนี่ยแล้วก็เวลาเกษียณอายุราชการเนี่ย สิ่งเดียวที่จะขอคือให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เพราะว่าถ้ามีสุขภาพแข็งแรง เราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะครับ ผมก็เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยก็ ดูหน้าตาแล้วแข็งแรงทุกท่านครับ นะครับ แข็งแรงทุกท่าน ก็ เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันเนาะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันก็ มีอะไรที่ จังหวัดสกลนครจะให้พวกผม ช่วยนะครับนี่ครับหลายเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยก็บอกมานะครับ แต่ว่าก็คงช่วยได้ประมาณหนึ่งตามเวลาก็ตามอายุนะครับ ก็ คง ต้องขอบคุณนะครับ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ที่เวลาเรารับราชการอยู่ก็มีความเมตตาดูแลเรานะครับ ก็ต้องขอบคุณผมก็เชื่อว่าทุกท่านรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับ ผม เสียดายนิดนึงครับ ผมมาสกลนครช้าไปนิดนึง เนาะผมเพิ่งมา3 ปีสุดท้ายเนี่ย จริงๆเมื่อปี 35 38 ผมก็มาเป็นปลัดอำเภออยู่ที่วานรนิวาสนะครับ ตั้งแต่ตอนนู้นเนี่ย เป็นแล้วก็ย้ายออกจากสกลไปก็ไม่ได้กลับมาเลยครับ ก็ไปอยู่กรม ปกครองนะครับ 14 ปี แล้วก็โอนไปอยู่กรมปภนะครับ ตอนนั้นเกิดสึนามิพอดี เนาะ ก็ไปหลายๆกรมก็ได้สัมผัสนะครับ อันนี้ท่านรู้สึกเหมือนผมไหมว่า เวลาปัจจุบันเนี่ยนะ เวลาทำงานปัจจุบันเนี่ย เหมือนกับต้องทำทุกอย่างเองอะท่าน ตอนเราสมัยเมื่อ30 ปีแล้วเนี่ย ดูแล้ว แค่หัวหน้างานหัวหน้าแผนกเนี่ยใหญ่มากเลยครับเนาะแต่ทำไมมาถึงเวลาเราเนี่ย มาถึงเวลาเราทำเองส่วนใหญ่จะทำเองเกือบหมดเลย เนาะ เป็นความรู้สึกจริงๆครับว่า มันยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้ เชื่อว่า ทุกคนต้องทำเกือบทุกหน้าที่เพราะว่ามันโซเชียลมันเข้ามาเนาะ ทำเองหมดประชาสัมพันธ์อะไรก็ ต้องทำ มันบังคับเนาะไอ้โซเชียลเนี่ยแต่ว่า ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ได้ร่วมงานกับท่านมา3 ปีนะครับส่วนท่านอื่นอาจจะอยู่นานกว่านั้นที่สกลนครเนาะแต่3 ปีรู้สึกมีความสุขมากครับ สกลนครนะผมเลยรู้สึกว่าผมมาช้าเกินเนาะน่าจะมาเร็วกว่านี้ก็จะได้มีความสุขอยู่ทุกวันนี้ก็มีความสุขแทบทุกวัน ผมก็เชื่อว่าทุกท่านที่ยืนอยู่วันนี้ก็มีความสุขแทบทุกวันใช่ไหมครับ ครับก็เกษียณแล้วก็ขอให้มีความสุขแทบทุกวันเหมือนกันนะครับ คงกล่าวแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านรองชยุต วงศ์วณิชนะครับที่กรุณาได้กล่าวแทนความรู้สึกทั้ง7ท่านนะครับจากนี้ไปจะต้อง
และในโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญท่านชูศักดิ์หนูยิ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครบนเวทีค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับได้มากล่าวถึงความรู้สึก
ค่ะที่มีต่อบุคลากรใช่ค่ะอวยพรให้กับทุกท่านทั้ง7ท่านค่ะบนเวทีแห่งนี้ค่ะ
ว่า ต้องอวยพรใช่
วันนี้ผมเชื่อว่า เรียนทุกท่านนะครับท่านทั้งศาลทั้งสองศาลนะครับท่าน รอง พิสิทธิ์รองชยุทธนะครับนาย ท่านผอ.ท่านนายแพทย์สาธารณสุขท่านผอ.โรงพยาบาลเมื่อกี้ท่านนายแพทย์สุขเป็นเจ้าภาพนะครับ สกลรักสกลรักเพื่อสกล ก็ชื่นชมนะครับของสาธารณสุขนะสาธารณสุข ซึ่งเรามีนายแพทย์ที่เก่งได้รางวัล แพทย์ดีเด่นของศิริราชด้วยนะครับ แล้วก็เรียนทุกท่าน ที่มาร่วม ด้วยความรักความผูกพันกับผู้ที่เกษียณอายุราชการ 11 ท่านนะครับแต่มาวันนี้มา 7 ท่าน แล้วก็ต้องบวกหนึ่งแล้วนะเกษียณเพราะท่านชยุทธเกษียณแล้ว พา รองนายกเหล่ากาชาดสกลนครเกษียณไปด้วย <laughs> นะครับก็ผมเชื่อว่านะเราทุกคนรู้สึกใจหายเหมือนกันเพราะว่า ได้ร่วมงานกันมานะครับโดยเฉพาะผู้ใต้กำบัญชาแล้วก็ผู้กำบัญชา แล้วก็ อยู่ก็ ต้อง หยุดการปฏิบัติหน้าที่ โดยอายุ <laughs> นะครับ ก็ ก็คงกล่าวสั้นๆว่า ก็ให้เกษียณอย่างสุขสันต์ Happy Retirement นะครับ ช่วงที่ท่านอยู่ตลอดตั้งแต่รับราชการมานะครับหลายคนก็30 กว่าปีก็ได้ทุ่มเท ทำงานเพื่อประเทศชาติเพื่อบ้านเมือง แล้วก็ได้เสียสละ ผมเชื่อว่าเจอมาทุกรสชาตินะครับ งานหนัก ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณ ทั้ง7ท่านนะครับที่ได้ทำหน้าที่ แล้วก็จนเกษียณโดยไม่มีอะไรด่างพร้อยน่าชื่นชมนะครับ ซึ่งพวกเราอยู่หลัง ก็เสียดายนะครับ ก็ได้ฟังจริงๆได้ฟังท่านรองชยุทธนะครับก็เพิ่งทราบว่า ท่าน มารับราชการครั้งแรก นะครับที่ วานรนิวาสก็ไปเจอคุณครูคนสวยเลยที่นั่นเลยแล้วก็มีใจผูกพันมาก <laughs> ก็ เขาบอกว่า ผมก็เจอครูเหมือนกันตอนเป็นพยาบาลเขาว่ามีสองอาชีพ ที่ต้องเลี่ยงเขาบอกนะมีครูกับพยาบาล คือครูเนี่ยโอ้ยเป็นไงก็เราเป็นนักเรียนอยู่เรื่อยนะเป็นพยาบาลก็มองเราเป็นคนไข้ แต่เขาบอกว่าถ้าหนักกว่านั้นคือเจอครูพยาบาลนี่หนักกว่าอีก <laughs> ครับก็ท่านชยุทธนี่ยังไง ทาง ชาวสกลก็ยังรักผูกพันเพราะยังไง มีภรรยาอยู่ที่นี่แล้วก็เป็น ตำแหน่งสำคัญของทีมฟุตบอล ของสกลนครเพราะงั้นท่านขาดไม่ได้นะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมาท่านเป็นตัวหลักที่ทำให้ ฟุตบอล ของสกลนครมีความคึกคักนะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยมีเวลาก็แต่ว่าท่านก็ชวนอยู่ตลอดนะ <laughs> ก็คราวนี้ท่านคงมีเวลาเต็มที่แล้วนะครับ ช่วงที่ทำงานเนี่ยท่านอาจมีเวลาก็ไม่มีเวลาเพราะมีหน้าที่นะครับแต่จากนี้ท่านมีเสรีภาพทุกคนมีเสรีภาพอย่างแท้จริงไม่มีหน้าที่การงานมาบังคับว่าต้องตื่นเช้าต้องไปทำงานต้องไปนู่นโอมีเสรีภาพน่าอิจฉา แต่ก็อย่าลืมนะครับใน ตอนนั้นตอนเป็นรับราชการเนี่ยท่านอ้างได้นะครับ งานบ้านนี่ท่านบอกว่าโอ้มีงานราชการเยอะ คราวนี้งานราชการหมดท่านอ้างไม่ได้แล้วครับยังมีงานบ้านรออยู่นะ <laughs> อ้างอะไรซักผ้าเดี๋ยวซักผ้าเนี่ยอ้างไม่ได้เลย อ้างว่าเอ้ยต้องไปเปิดงานไม่ได้แล้วนะครับ หาอะไรอ้างไม่ได้เลยนะมีอ้างอย่างเดียวคือต้องไปเตะฟุตบอล <laughs> ก็ พวกเรามีความรักความผูกพันจริงๆท่านก็เป็นรุ่นพี่ผมนะครับที่จุฬามาด้วยนะครับ ก็ ท่านก็เป็นคนน่ารักนะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าทุกคนผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนรู้สึกเช่นเดียวกันคือท่านเป็นคนใจดีนะครับแล้วก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ approachable เข้าถึงง่ายนะครับก็เป็น ผู้บริหาร เป็นผู้บังคับบัญชายุคใหม่นะครับเมื่อกี้ ท่านพูดถึงสิ่งที่เรารู้สึกเหมือนกันนะว่าเมื่อก่อน ตอนรับราชการใหม่ๆโอ้ เห็นผู้บังคับบัญชาอธิบดีผู้ว่ารองผู้ว่า นะมีคนช่วยทำงานนะลูกน้องช่วยทำงานเยอะเลย นะ กว่าจะได้เซ็นเนี่ยโอ้ยผ่านมาหลายคนหลับตาเซ็นได้เลย ทุกวันไม่ได้เลยนะหลับตาไม่ได้ต้องมาทำเอง <laughs> ผู้ว่าก็ต้องมาทำเองทุกวัน ยุคมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับนั่นก็เป็นช่วงที่เวลาที่ผ่านไปนะครับสำหรับ7ท่านนะครับเดี๋ยวผมจำชื่อไม่ค่อยได้ อยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจดไว้แล้ว เดี๋ยวไปตรงไหนไม่รู้ ท่านชยุต วงศ์วณิชนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ท่านก็ ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ ที่เกษียณครั้งนี้ท่านมนตรีอมแสนนี่ก็เป็นคน ผมดูประวัติแล้วโอ้อยู่สกลนครกับทุกอำเภอเลยนะรู้จักแบบทุกมุมเลยก็เสียดายเป็นคนที่มีความ รวดเร็วเข้มแข็งนะครับของพัฒนาชุมชน เกษียณแล้วก็ยังต้องปรึกษาหารือนะครับท่านเป็นคนเก่ง น่ารัก ท่านประยงภูนินทรายท่านเกษตรจังหวัดนะครับ เราไม่ได้มานะครับ ท่านไพบูลย์บุญแพงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับ ท่านเรวัตประกันสังคมนะครับ ไม่ได้มานะ ท่านสมเจตท่านนายอำเภอบางโคนนี่ก็เคยตอนไปอยู่งามก็รู้จักกันอยู่นะครับผมเป็นรองผู้ว่า ท่านบุญสุขท่านป่วยอยู่นะครับ ท่านสัญญพงศ์นายอำเภอกุดบากนะครับนี่ก็เป็นคนกลางนะครับก็มาอยู่ไม่นานนะครับก็เป็นคนมีฝีมือนะครับ ท่าน ปนัดดาไม่มานะท่านศักดิ์ชัย นี่ก็เพิ่งในฟุตบอลด้วยกันนะครับท่านรองผอ.โรงพยาบาล แล้วก็ท่านสายทิพย์นะครับเกษียณแล้วก็ยังสวยอยู่นะครับรักษารูปภาพดีมากเลยนะครับก็ให้ทั้ง7ท่านนะครับ อวยพรหน่อยนะก็ขอให้ ทั้ง7ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ จากวันนี้แล้วพวกเรามีความผูกพันมากันพร้อมเพรียงมาส่งท่านนะครับขอให้คิดสิ่งใดที่เป็นสิ่งกุศลนะครับขอให้สมปรารถนา นะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ปกป้องคุ้มครองนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์ จากเป็นกลุ่มหลวงพ่อทองแสนหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้นนะครับสิ่งที่ท่านเคารพถือปกป้องคุ้มครองนะครับให้ท่าน ดำเนินชีพปลอดภัยทุกสถานที่ทุกเวลา แล้วก็ชีวิตครอบครัวเป็นสุข แล้วก็ คิดถึงก็มาพวกเรา นะครับ พวกเราก็รอคอยอยู่ครับ ก็ขอให้ทุกท่าน เกษียณอย่างสุขเกษม Happy Retirement ครับ สวัสดีครับ
นับจากนี้ไปเราจะให้ท่านผู้ว่าได้มอบของที่ระลึกให้กับผู้เกษียณอายุราชการทั้ง7ท่านบนเวทีเลยค่ะ
ใช่ครับ เชิญครับเริ่มจากท่านรองชยุทธวงศ์วณิชครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นะครับเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เคารพนับถือ ของ พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั่วทั้งประเทศไทยของเรานะครับหลวงปู่มั่น เริ่มจากท่านรองชยุทธวงศ์วณิชครับ สำหรับท่านที่นำขวัญมานะครับมอบได้ตามอัธยาศัยนะครับ
ท่านผู้ว่าท่านมอบองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะให้เป็นของที่ระลึกค่ะ
ครับ ครับ
ขอแถวด้านหน้าคนละ1ก้าวค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ
เป
แล้วก็ยังมีเกียรติบัตรด้วยนะคะ
็นของส่วนตัวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับของท่านประธานแม่บ้าน
ขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
ท่านผู้ว่าจะมอบเกียรติบัตรให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีของส่วนตัวของท่านผู้ว่าอีกด้วยค่ะ
ท่านรองชยุทธท่านรองชยุทธครับปัดผมอีกนิดนึงครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสอง
นะครับท่านก็จะมอบเกียรติบัตรด้วยนะครับให้กับทั้ง7ท่านครับ
เรียบร้อยครับ
เชิญครับมอบเกียรติบัตร
มอบเกียรติบัตรให้ด้วย